ภาพล้อเลียน Caricature ภาพล้อเลียนหมายถึงภาพวาดหรือรูปปั้นนะครับที่ต้องการแสดงการเสียดสีหรือให้ดูตลกขบขันสื่อความหมายในเชิงล้อเล่นหยอกล้อเสียดสีประชดประชันนะครับภาพล้อเลียนเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Caricature ส่วนใหญ่จะเป็นภาพวาดภาพบุคคลสำคัญที่เห็นกันอยู่บ่อยๆก็คือนักการเมืองโดยภาพแสดงออกมาในลักษณะของใบหน้าหรือท่าทางที่บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนนะครับรวมไปถึงกิจกรรมหรือการแสดงออกที่บ่งบอกว่าเป็นบุคคลคนนั้นอย่างชัดเจน ส่วนใหญ่แล้วจะวาดภาพล้อเลียนและสื่อออกมาให้มีความเฮฮาหรือบางครั้งอาจจะมีการเสียดสีบ้างเล็กน้อยโดยทั่วไปจะเป็นภาพลายเส้นภาพประกอบเรื่องมีเนื้อหาแสดงถึงบุคคลในด้านต่างๆเช่นสังคมศาสนาหรือการเมืองเน้นลักษณะเฉพาะตัวให้เด่นชัดเกินจริง หรืออาจจะเสริมด้วยสิ่งของเครื่องใช้ประจำตัวของผู้นั้น โดยเน้น ในส่วนของใบหน้าให้มีความเหมือนให้มากที่สุดเป็นการเขียนโดยการเน้นลักษณะเด่นจนดูเกินจริงดึงลักษณะธรรมชาติของต้นแบบโครงหน้าแก้มคางปากฟันหูเป็นต้นนะครับ มีลักษณะเด่นในส่วนไหนก็ดึงส่วนนั้นออกมาให้เด่นมากที่สุดบิดเบือนจากความจริงอย่างจงใจ รวมทั้งลักษณะรูปร่างนิสัยต้นแบบอ้วนผอมสูงบุคลิกภาพอุปนิสัยอย่างไรเช่นชอบนั่งไฟห้างชอบเขียนหนังสือชอบฟังเพลงรวมทั้งสื่อถึงอาชีพอายุตำแหน่งชนชั้นสถานะความเป็นอยู่ทางสังคมเครื่องใช้การแต่งกายการอยู่การกินภาพล้อเลียนเป็นภาพที่ผู้วาดวาดออกมาในลักษณะตัดตอนลดทอนหรือเพิ่มเติมและทำให้ผิดสัดส่วนของมนุษย์อย่างจงใจเลยนะครับภาพสัตว์สิ่งของทิวทัศน์บ้านเมืองธรรมชาติก็สามารถนำมาเขียนเป็นภาพล้อเลียนได้เช่นเดียวกัน ภาพล้อเลียนใช้ลายเส้นเป็นหลักนะครับง่ายๆไม่ยุ่งยาก ศิลปะการเขียนภาพล้อเลียนแฝงไว้ด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวทางการเมืองแห่งยุคสมัย นอกจากนี้ศิลปะการเขียนภาพล้อเลียนช่วยสร้างสีสันให้กับสังคมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ การวาดภาพล้อเลียนจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเป็นหลัก ภาพล้อเลียนมีหลายประเภทนะครับมีทั้งภาพล้อเลียนที่เน้นจุดเด่นออกมาอย่างชัดเจนรุนแรง และล้อเลียนแบบน่ารักนะครับ ภาพล้อเลียนสามารถสื่อถึงยุคสมัยความเป็นอยู่ศาสนาการเมืองการปกครองได้เป็นอย่างดีการเขียนภาพล้อเลียนถือว่าเป็นงานศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งมีมานานแล้วนะครับ ปัจจุบันภาพล้อเลียนนิยมกันมากเลยนะครับเพื่อให้เป็นของขวัญซึ่งกันและกันในวาระโอกาสที่สำคัญต่างๆเช่นวันเกิดวันรับปริญญาวันแต่งงานวันขึ้นบ้านใหม่เป็นต้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆออกมา กรุณากดแชร์ กดไลค์ และกด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ